รีวิวชีวิตช่วงนี้ของผม
เอาก่อน
วัน นี้ก็ได้เวลาไปรับลูกพี่พอดีปาน้องอิมมาก่อนออกไปก็ ชงไมโลให้เขา
พี่ แล้วพ่อไม่สูง
ประจำที่เรียบร้อย
พี่
ไปออกเดินทาง
เร็ว พี่เอา
<laughs>
เร็ว
ไปเดินทางถึงแล้วครับตอนนี้เราก็ต้องอุ้มลูกพี่ข้ามสะพานลอยไปด้วยนะครับโรงเรียนอยู่ฝั่งนู้นนะ ผมก็ทำแบบนี้ประจำไปมันยังไม่ปล่อยให้เขาเดินเองนะครับอันตรายขึ้นสะพานลอยด้วยกัน มาแล้วครับพอถึงแล้วก็ปล่อยเขาเดินเองได้ เดินกันไปนะครับต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กกันไปมีล้มบ้างนะฮะวันนี้ปล่อยเขาวิ่งก็ล้มนั่น เห็นโรงเรียนอยู่ระดับแล้วถึงแล้วนะครับตอนนี้ก็ให้คุณครูประกาศชื่อ วันนี้รุ่นพี่รอเต็มโรงเรียนเลยไม่รู้ทำไมกันนะถามเขาว่าอยากไปเรียนไหมนะฮะ เขาก็นิ่งๆนะนี่ น่าจะรอรถหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับวันนี้ปกติไม่เยอะนะตอนนี้ก็4 โมงแล้ว นี่คุณครูก็ประกาศชื่อน้องไอรีน2/5แล้วนะครับ อ๋อเนี่ยยักหน้าแล้วครับที่ถามว่าอยากไปมาแล้วพี่ไอรีนคนสวยของเรานะนี่
ใส่แมสผิดด้านด้วยนะ
ใส่แมสผิดด้านด้วยมาครับแล้วก็หิ้วกัน กลับนะครับ ข้ามสะพานลอยไปเพราะเราจะต้องเดินทางไปฝั่งนู้นต่อนะครับเลยไม่ต้องวนมา
น้องวิ่งกระจุยกระจุย
กระจุยกระจุยเลยนี่ครับผมก็เป็นนักเรียนอีกครั้งหนึ่งแบกสัมภาระลูก ไปฮะ ขาลงก็ต้องอุ้มลงนะครับเพื่อความปลอดภัยของลูกด้วยนะปล่อยไม่ได้จริงๆนะ
แม่เก่งตรงนี้หน่อย
ก็เป็น คิวของผมพอดีที่ต้องมารับนะครับปกติก็สลับกับแม่เขาก็มารับนะครับนี่ถึงแล้วเย่โอ้โหหอบเลย เสร็จแล้วก็ป้อนข้าวกินข้าวต่อแล้วถามเขาว่าสนุกไหมวันนี้
สนุก
สนุกทุกวันนะครับ จบแล้ว
บ๊ายบาย